สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพบกับผมนะครับซุปเจนะครับหรือที่ปรึกษาการขายของ Ford เอ็ม เอส เค Solar นะครับวันนี้ก็จะพามาพบกับตัวเจ้า Ranger นะครับตอนนี้เป็นรุ่น เอส ที ดี สี่คูณสี่ ตัวยกสูงนะฮะ ก็มีสีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับเป็นตัวตัวนี้จะเป็นตัวสีบรอนซ์นะ มีสีดำมีสีขาวนะครับที่ให้เลือก มาพร้อมกับโปรตอนนี้นะครับออกรถกันง่ายๆเลยครับออกรถศูนย์บาทนะครับพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ก็จะมาดูในส่วนของชุดแต่งวันนี้เราจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ชุดแต่งของเราก็มาอันแรกที่เห็นนะครับก็เป็นกระชังหน้า FORD Ford นะครับมาด้วยสีดำด้านแบบดุดันนะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีไฟให้เป็น แอล อี ดี สามจุดนะฮะ พร้อมติดมาตั้งมากับ เรียบร้อยครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งก็มาด้วยล้อขนาดขอบสิบหกนะครับตอนนี้ได้ยางมาถึงสองหกห้า ทับสิบเจ็ด อาร์ สิบหก นะครับผมได้ความดุดันและก็สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม ยางก็เป็นของยี่ห้อฮันคุกนะฮะ เพิ่มความสวยงามและก็ดุดันได้มากยิ่งขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งก็ที่ให้มากับตัวชุดแถมนะครับก็จะเป็นตัวเบ้ามือเปิดนะครับผมกันรอยตอนนี้กันรอยขีดข่วนได้จากการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มเติมกันครับตอนนี้ก็ได้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแบบมัลติฟังก์ชันมีปุ่มควบคุมให้เรียบร้อยนะครับรวมด้วยเครื่องเสียงขนาดตอนนี้ให้มาถึงขนาดสิบนิ้วนะฮะเป็นตัวจอ entertain นะครับผม อ่าเกียร์ของเราก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผมตอนนี้ก็ได้ diff lock เพิ่มจากตัวเดิมมาแล้วนะฮะครับผม อ่า ไฟนะครับตอนนี้ก็ให้ auto มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตัว standard ตัวที่โชว์เลยนะครับ อันนี้มาดูโครงสร้างเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการบรรทุกตอนนี้ก็ได้มาเป็นโช้คที่อยู่ด้านนอกชัสซีนะครับเพิ่มสมรรถนะในการบรรทุกได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ รวมถึงตัวแหนบตัวนี้ก็จะเป็นช่วงหลังจะเป็นแหนบซ้อนนะครับ มาพร้อมด้วยตัว รับนะครับน้ำหนักเพิ่มเติม ในส่วนของด้านท้ายตอนนี้ก็ให้มาแบบทรงสปอร์ตนะครับผมมีคำว่า Ranger มาให้ติดจากมาจากปั๊มมาจากโรงงานเลยนะฮะ ไฟท้ายก็มีขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับบ่งบอกถึงในส่วนของตัวโฟวินนะครับ สี่คูณสี่ นะฮะ ตอนนี้ก็ สามารถใช้พวกประเภทงาน ดี ไอ วาย ได้นะครับมี ที่ช่องจับ มาให้เรียบร้อยรวมถึงมีไม้บรรทัด ใช้วัดในส่วนของการตัดพวกประเภทงาน ดี ไอ วาย ได้เลยครับผม อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาชมเจ้าตัว เอส ที ดี สี่คูณสี่ นะตอนนี้ย้ำกันอีกทีนะครับมาด้วยสามสีนะครับตอนนี้เป็นตัวที่โชว์ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินและก็สีดำสีขาวนะครับลูกค้าสามารถเลือกหรือเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ Ford เอ็ม เอส เค สุราษฎร์นะครับอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลนะครับเดินทางมาแค่นาทีนะครับ หรือสามารถ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ผมนะครับซุปเจ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม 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 สอง สาม สาม นะครับหรือถ้าท่านใดที่สนใจจริงๆก็สามารถมาดูตัวจริงได้โทรมาที่ศูนย์บริษัทได้ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด นะครับอันนี้เป็นเบอร์บริษัทของศูนย์ Ford เอ็ม เอส เค เลยครับผม ก็วันนี้นะครับโปรเด็ดๆนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับจับเจ้าตัว เอส ที ดี สี่คูณสี่ นะครับสามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ครับผมอันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ